ยวจ้ะ ทะเลจ้ะ ทะเลอยู่ที่ประจวบจ้ะ ตอนนี้อยู่ที่ประจวบนะคะ ประจวบแถวหัวหินค่ะ <coughs> เหมือนกับชายหาดบ้านเฮาล่ะจ้ะ เที่ยวทะเลจ้ะ บานาน่าโบ๊ท สวัสดีทั้งสามท่านนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ทะเลจ้า เก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกๆคนนะคะ มาชมด้วยกันเด้อจ้า แถวประจวบจ้ะ ประจวบอยู่แถวหัวหินนี่แหละค่ะ พอดีชมมาจากไปดูปลา ก็เลยมาที่นี่จ้ะ หาดสวย บ้านเฮาก็น่าสิมีแบบนี้เนาะจ้ะ อันนี้เขาเรียกว่าทะเลทอง คนก็บ่หลายปานใดดอกจ้ะ บ่ได้เห็นหลายวันละ สบายดีบ่ สบายดีอยู่จ้า บ่แม่นเครียดบ่ <laughs> ไปไสคือบ่เห็น ก็ไลฟ์อยู่เด้ล่ะ ไลฟ์อยู่ตลอดอยู่ แต่ว่าไลฟ์นิดนึง ไลฟ์ไม่นานเท่าไหร่ ไปไหน สวัสดีหกท่านจ้า ตอนนี้อยู่แถวประจวบ สวัสดีทั้ง10ท่านนะคะ ว่าอยากรบกวนเจ้าโอ้ยเป็นอะไร ก็เข้ามาหน่อยสิ เป็นอีหยัง อือฮึ ไปเก็บคลิปบ่ค่อยเลยบ่ค่อยได้ไลฟ์สดส่วนมากก็เก็บภาพ เก็บภาพบรรยากาศไว้ สต็อกคลิป ก็เลยบ่ค่อยได้ไลฟ์กะด้อ ปากหวานเนาะ โอ้ยสาวสวย เก็บคลิปเก็บสต็อกคลิป แต่ว่าก็บ่สวยเท่าไอ้หัวหินดอกหม้องนี้ หัวหินรู้สึกว่าจะสวยกว่า แถบนี้มันคล้ายๆชะอำ ไปเบิ่งไปดูปลามาไปดูปลา สวัสดีทั้ง10ท่านนะจ๊ะ เอ้ยคิดฮอดกันแล้วมันดีแล้ว หรืออยากซังซั้นบ่ <laughs> คิดถึงก็ดีแล้วพู้นล่ะเบิ่งบานาน่าโบ๊ต เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้ว อีกสักประมาณ วันที่10บ่เกินวันที่15ก็ฮอดบ้านแล้ว ก็จะถึงบ้านแล้ว <coughs> สวัสดีทั้ง18ท่านนะคะ มาชมทะเลเที่ยวทะเลนำกันเด้อจ้ะ เก็บภาพบรรยากาศอยู่ที่ทะเลสวยๆมาฝากทุกๆคนนะคะ ตอนนี้อยู่ประจวบจ้ะ ประจวบหัวหินกับแถวเดียวกันนั่นล่ะจ้ะ แถวเดียวกัน จักผู้ใดสร้างเนาะจ้ะ อันภูเขา เบิ่งนั่น ภูเขาเหล่ากาแม่น้ำ สร้างเป็นธรรมชาติ เบิ่งหมู่เจ้าเบิ่งโลด นั่นภูด้วยเด่น นี่คือธรรมชาตินะ ธรรมชาติสร้าง สวัสดีทั้ง14ท่านนะคะ ว่าแม่นมาแล้วหมู่นั่นก็ได้ บ่ทันมา สวัสดี 14 ท่านจ้า เออ ขอบคุณมากๆ จ้า คือกันนั่นล่ะ ฮักกันคือเก่านั่นล่ะ เหมือนเดิมนั่นแหละ ฮากไม้รอดตาย เด็กน้อยเล่น เด็กๆ เล่น เด็กๆ เล่นน้ำ เออ เจ็บตาถอดแว่นก็บ่ได้ดอก สวัสดีทั้ง 14 เด้อจ้า มื้อเช้า เก็บภาพบรรยากาศอยู่ที่ประจวบมาให้กันเบิ่งนำกันจ้ะ ทะเลสวยๆ มื้อนี้ชุดมาบ่เข้ากับทะเลปานใดจ้ะ ก็เลยบ่ถ่าย ชุดเหมือนชุดมาเดินป่านั่นแหละ ก็เลยจะไม่ถ่ายเท่าไหร่ บานาน่าโบ๊ท เมื่อเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้ นั่นบ่ <laughs> อ้าว <coughs> พ้อผู้ดีๆ นำกันล่ะ ฮักกันไว้นั่นล่ะดีแล้ว สวัสดีจ้า สวัสดีทั้ง 14 ท่านนะคะ มื้อนี้คือจั่งฝนสิตกนี่จ้ะ สวัสดี 18 ท่านจ้า ฟ้าคำราม เหมือนฝนจะตก บานาน่าโบ๊ท ไปแล้ว หาดหม่องนี้เด็กน้อยเล่นได้จ้ะ คลื่นมันบ่หลาย คลื่นไม่เยอะ แต่บางหาดเด็กเล่นนี่ต้องเฝ้าอยู่ตลอด หาดตรงจุดนี้ไม่มีก้อนหินจ้ะ เป็นหาดเงียบ บ่ไกลเด้ล่ะ บ้านนาจาร กาฬสินธุ์เขตติดกันจ้า สวัสดีจ้า สวัสดี 14 ท่าน บ่ค่อยได้ไลฟ์สดกะดอ เวลาก็ขึ้นถึง 3,000 แล้วล่ะ แต่จะเอาถึง 4,000 ก็ช้าอยู่จ้ะ ช้าๆ มันบ่ค่อยได้ไลฟ์ คันได้ไลฟ์นี่ก็สิ คิดว่าจะไม่นานล่ะ ก็คงจะได้เวลา จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอบคุณมากๆ ตอนนี้ได้ 3,000 3,000 กว่าๆ 3,050 ชั่วโมง เดี๋ยว 4,000 เหลืออีกตั้ง 900 กว่าละ มันต้องได้ไลฟ์สดหลายๆ มันจั่งได้ ถ้าไม่ได้ไลฟ์สดเยอะๆ มันก็คงไม่ได้หรอก ถ่ายทะเลหลายแล้วก็สิไลฟ์สดละจ้ะ ต่อไป ถ่ายเยอะแล้ว จะสปีดไลฟ์สด น่า บานาน่าโบ๊ทมาอีกแล้ว โอ้ เหมาะสำหรับขี่บานาน่าละจ้ะ จัดสรรได้ดีมากๆ เนาะ เป็นภูเขาสามลูก แล้วก็มีช่องเข้า เขาเข้าอยู่ว่างอะ จัดภูมิทัศน์ธรรมชาตินี่สร้างได้ดีอีหลีนะจ๊ะ ให้โลกมนุษย์เราอยู่ สุดยอดมากๆ อันนี้เขาเรียกว่าธรรมชาติสร้าง สวัสดีทั้ง 13 ท่านเด้อจ้ะ เก็บภาพบรรยากาศอยู่ริมหาดมาให้กันเบิ่งนำกันจ้ะ พู้นน่ะนก เทิงนกเทิงคนเล่นอยู่นำกัน โอ้ย ซ่อนครับผมจ้ะ หาดหม่องนี้ลมบ่แรงปานใดเด้จ้ะ ลมไม่เยอะเท่าไหร่ โน่น บานาน่าโบ๊ทมาแล้ว เบิ่งทรายจ้ะทรายก็งามงามเบิ่ง บ้านเรามันคือบ่มีจั่งซี้แหน่เนาะ โอ้ โอ้ลมบ่ บ้านเรามันคือบ่มีจั่งซี้นะหมู่เจ้าว่าบ่ สวัสดีจ้า บรรยากาศสวยงามครับ ที่ไหนครับ แถวประจวบจ้า ตอนนี้อยู่ประจวบ ประจวบแถวหัวหิน บรรยากาศสุดยอดมากๆจ้ะ ถ้าเบิ่งคลิปเด้ออ้ายถ้าเบิ่งคลิปข้อยไปถ่ายปลามื้อนี้ <laughs> อะฮะ ข้อยไปถ่ายปลามื้อนี้ ข้อยบ่ทันได้เอาลงอยู่ ปลาสวยงาม หือ
You need something? I'm going to go down and look the market.
ไลฟ์สดเด้
Hmm?
ไลฟ์
Okay. So walk down there. We've got
Walk where?
In the market. Walk there.
โอเค ปลาอยู่อั่น อิหยังหนอสวนน้ำวากอ อยู่แถวนี้ล่ะ พู้นล่ะ สวนน้ำวากอ ป่า งามงาม ก็บ่ทันเอาลงอยู่เก็บคลิปสต็อกส่วนมากสต็อกคลิปไว้ อันไลฟ์สดนั่นเราไลฟ์อยู่ไสก็ได้ มันก็เลย สต็อกคลิปดีกว่า นานๆมาที ของแท้เดะ <chuckles> มันซื้อไม่ได้เขาไว้ปลาสวยงามเฉยๆ Beautiful.
Hmm?
Beautiful. No lady.
Oh.
Yeah. <laughs> Lady Young. Lady Young beautiful. สวัสดีจ้า สวัสดีเก้าท่านนะจ๊ะ อยู่ที่แถวหัวหินจ้า หัวหินประจวบ ประจวบ
Not white one.
อะไร ประจวบ
ประจวบ
อืม ประจวบคีรีขันธ์ มาใหม่เด้อ มาใหม่เด้อ ขึ้นไลฟ์ละมาเด้อ อย่าว่าบ่มาเด้อ โอเค จ้า โอเคจ้า บ๊ายบาย ไปก่อน เพราะว่ามันมีเสียงเพลงแล้ว ไลฟ์บ่ได้